อันนี้นะคะก็จะเป็นการเช็คว่าประตูเนี่ยมีการรั่วซึมของน้ำหรือเปล่า นี่คือรั่วแล้วใช่ไหม defect จุดใหญ่ ๆ อะไรที่น่าเป็นห่วงไหมคะ
มีอยู่จุดหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราได้ทำการนัดตรวจคอนโดก่อนโอน กับบริษัท Happy Home Inspector ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าการตรวจคอนโดมีขั้นตอนอะไรบ้าง วันนี้เราจะพาไปชมค่ะ แต่บอกก่อนคลิปนี้ no sponsor นะคะ เริ่มจากประตูกันก่อนเลยพวก defect ตรงไหนบ้างคะ
ตัวประตูก็จะมีตัวตาแมวตัวนี้นะคะ ที่ติดตั้งไม่แน่น แล้วก็ติดตั้งเอียงนะคะ
อืม
ตัวหมุดมันเอียง ติดตั้งไม่แน่น
อ่า
ต่อไปก็จะเป็นพวกอันนี้สีชมพูจะเป็นพวกงานซิลิโคนอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เก็บงานไม่เรียบร้อย
อืมแบบ
ใช่ แล้วก็พวกงานผิวผนังต่างๆ ค่ะ ที่ไม่เรียบร้อย
ค่ะ
ทางผนังฝั่งนี้จะแบบเป็นรอยร้าว ตัวสีส้มนี่คือรอยร้าวทั้งหมดเลย เป็นรอยร้าวยาว
อ่า
แต่ว่าก็จะเป็นรอยร้าวแค่ผิวผนังทั่วไปเฉย
แบบไม่ได้มีผลอะไร
ๆใช่ค่ะ ก็คือไม่ได้น่ากังวลมาก
อ่า
ใช่ แล้วก็จะมีตัวพื้นตรงจุดนี้นิดนึงที่แบบมีพื้นยวบเนี่ยค่ะ เนี่ยเวลาที่เหยียบไปจะเห็นว่าพื้นมันยวบเลย ห้องนี้ก็จะมีนี่เลยค่ะ ตัวเฟรมเป็นรอยจุดนี้ที่แบบด่าง
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีพวกงานซิลิโคนเก็บสีผิวผนังทั่วไปที่แบบไม่เรียบอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็สีส้มก็จะเป็นพวกงานรอยร้าวเหมือนกัน
ก็จะแยกตามสีไป
ใช่ จะแยกตามสีเลยค่ะ สีส้มจะเป็นพวกรอยร้าว แล้วก็สีน้ำเงินจะเป็นพวกงานเก็บสีผิวไม่เรียบ สีด่างอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนสีเหลืองที่พื้นก็จะเป็นพื้นยวบเหมือนกัน อันนี้ตามขอบ
อืม
แล้วก็ในส่วนของงานเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีพวกที่ผิวเป็นรอยต่างๆ พวกนี้ค่ะ ด้านในก็จะมีที่เฟอร์นิเจอร์ผิวเป็นรอย แล้วก็มีเจาะผิดอยู่ด้านใน
อ่า
ใช่ค่ะ ต่อที่ห้องน้ำนะคะ อันนี้ตัวห้องน้ำก็จะมีกระเบื้องร่อน1จุดค่ะ คือตัวนี้เลย
อืม
ใช่ แล้วก็จะมีพวกที่ผิวไม่เรียบเป็นรอยตัวฝาฉิมพวกนี้ค่ะ ที่ติดตั้งไม่เรียบร้อย
แล้วก็อาจจะมีการรั่วนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ตัวงานหลักเลยก็คือตัวนี้ค่ะ slope พื้นเขาไม่ได้ เขามีน้ำขังเนาะที่เราเท
อืม
slope ไป
ค่ะ
เนี่ยค่ะ น้ำขังอยู่ตามขอบมุมนี้ ก็คือตัวเนี้ยต้องรื้อกระเบื้องแล้วก็ปรับ slope ใหม่ให้ไปลงตัว floor drain เลย
อืม อ๋อก็คือเหมือนต้องรื้อหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ คือตอนนี้ slope มันมาฝั่งนี้ มันไม่ไปลงที่ตัว floor drain
ค่ะ
ใช่ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวฝักบัวก็คือน้ำเขารั่วเนาะ พอเราปิดวาล์วแล้ว น้ำเขายังไหลอยู่ตลอดเวลา
อืม
ตัวพัดลมก็อันนี้เขาทำงานปกตินะคะ ก็จะมีแค่ตัวหน้ากากพัดลมที่ติดตั้งแบบไม่แนบฝ้าย
อืม
ติดตั้งหน้ากากไม่เรียบร้อยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตัวในส่วนของงานระบบเขาเราวัดแรงลมให้เรียบร้อย ก็คือแรงลมทำงานปกติ พัดลมดูดปกติเลย แล้วก็พวกสีชมพูต่างๆ จะเป็นพวกงานยาแนวต่างๆ
อ่า
ที่แบบเก็บงานไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ส่วนนี้เลยค่ะ
ส่วนนี้ห้องครัวก็จะมีงานสีผิวผนังเหมือนกันค่ะ พวกสีไม่เสมอสีด่างอะไรต่างๆ
อืม
พวกนี้ค่ะ แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ที่แบบไม่สะอาดเราให้เขาทำความสะอาดพวกรอยเปื้อนต่างๆค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีตัวนี้เลยที่พื้นจะมีกระเบื้องบิ่นหนึ่งจุด แล้วก็พวกที่ บานตก อันนี้ตัวบานเนี่ยค่ะด้านล่างบานมันเอียงบานไม่เสมอกัน
อ๋อ
ก็จริงๆตัวบานมันควรจะแบบอยู่ประมาณนี้
มันควรจะแบบ
เป็นระนาบใช่
เป็นระนาบเดียวกัน
อันนี้ของระเบียง
ค่ะ
ระเบียงก็จะมีงานหลักคืองานกระเบื้องเนี่ยค่ะที่กระเบื้องบิ่นมีบิ่นสองแผ่น ตัวนี้ใช่
อืม
แล้วก็พวกตาม curve ตามอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เป็นรอยร้าวต่างๆ ที่เหลือก็อันนี้เป็นงานราวกันตกที่มันขึ้นสนิมต่างๆ ตามขอบอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ให้เขาเก็บสีเก็บผิวใหม่ให้ ส่วนงานอื่นๆ ก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาระบบไฟไม่มีปัญหา ตัวน้ำตัว slope เขาปกติเลย
ค่ะเราตรวจคอนโดกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการตรวจคอนโดครั้งแรกพี่สนุกช่วยสรุปภาพรวมให้หน่อยได้ไหมคะว่าคอนโดที่เนี่ยค่ะมี defect มากน้อยแค่ไหน
โดยสรุปของโครงการนี้นะคะก็ defect ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ คือส่วนใหญ่อะค่ะจะเป็นงานเกี่ยวกับความเรียบร้อยทั้งหมดเลยในส่วนของงานสถาปัตย์แต่ว่าในส่วนของงานระบบไฟฟ้าประปาอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาเลยใช่ปกติดีก็จะมีแค่ตัวฝักบัวอย่างเดียวที่เป็นที่ตัวอุปกรณ์ซึ่งมันรั่วอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็จะมีงานหลักก็จะเป็นตัวในส่วนของน้ำที่ขังเนาะ
อืม อ่าปกติดี อืม
ใช่ค่ะแค่นี้ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
แล้วเคยเจอเคสที่หนักกว่านี้ไหมคะ
โอ้มีเยอะเลยค่ะเคสที่หนักกว่านี้ใช่ทั้งแบบน้ำรั่วน้ำซึมผ่านเข้ามาในห้องอะไรพวกเนี้ยค่ะที่เป็นเคสหนักๆหรือว่ามีแบบน้ำรั่วจากห้องน้ำออกมาด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ซึ่งถือเป็นเคสหนักแต่ว่าอันนี้ก็ไม่มี
อ่า อืม แต่ที่นี่ก็ถือว่าโอเคเนาะ
โอเคค่ะ
อืมโอเค ค่ะก็ได้พาเพื่อนๆไปดูแล้วเนาะว่าการตรวจคอนโดแล้วก็ขั้นตอนเนี่ยมันมีอะไรบ้างเลยอยากให้พี่สนุกเล่าให้ฟังนิดนึงว่าแบบการตรวจคอนโดเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงทำไมจะต้องตรวจด้วยค่ะ
เพราะว่าจริงๆในการตรวจคอนโดค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้เข้าตรวจก่อนอยู่เนาะแล้วทีนี้พอเข้าอยู่แล้วมาเจอปัญหาทีเนี้ยค่ะในการแก้ไขอะอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่า
อืม
หนึ่งเราอาจจะเอาเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเข้าแล้วเวลาถ้าจะเอาช่างเข้าอาจจะไม่สะดวกมีของแล้วด้วยงานฝุ่นด้วยอะไรต่างๆแล้วก็ถ้าสมมติว่าโอเคโครงการเขามีรับประกันก็จริงแต่ว่าในส่วนของงานรับประกันก็อาจจะต้องใช้เวลาในการซ่อมอาจจะเป็นปัญหาจุกจิกภายหลังตอนที่ลูกค้าเข้าอยู่หรือว่า worst case ที่แบบเจอน้ำรั่วน้ำซึมเข้ามาฝนตกอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีปัญหากับการเข้าอยู่ได้เพราะฉะนั้นก็ตรวจก่อนเข้าอยู่ดีกว่าค่ะ
อืม อ่า แล้วอย่างห้องนี้อะค่ะพี่สนุกมีแบบ defect จุดใหญ่ๆอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมคะ
มีอยู่จุดหนึ่งค่ะ
มีอยู่จุดหนึ่ง
ใช่
อุ้ยเพื่อนๆห้องนี้มี defect ที่น่าเป็นห่วงอยู่จุดหนึ่งค่ะก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่า defect จุดนั้นคืออะไรไว้ตามมาดูต่อ EP 2ค่ะ
One week later.
สวัสดีค่ะ ช่อง inside2home นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาตรวจคอนโดรอบที่ 2 กันค่ะ พี่สนุกกับพี่เจเจน่าจะรอกันอยู่ข้างบนแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ก็ตอนนี้อยู่กับพี่สนุกแล้วก็พี่เจเจแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นการตรวจคอนโดรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะครั้งที่ 2 ก็ปกติก็คือตรวจประมาณ
ใช่ค่ะ อันนี้
2 รอบเนาะ
ใช่ค่ะก็ปกติก็จะตรวจกันสองรอบสองรอบนี่พอทนแต่ถ้าสามรอบนี่พอเลยค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวถ้าพี่สนุกพร้อมแล้วแล้วก็เพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปชมการตรวจคอนโดรอบที่ 2 กันเลยค่ะ
ค่ะ
โอเคพี่สนุกนำเลยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวมาดูของห้องโถงกันเนาะห้องโถงรอบที่แล้วก็จะมีรอยร้าวตรงเนี้ยที่แบบค่อนข้างเยอะเลยอันนี้ก็เขาแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วค่ะในส่วนของรอยร้าวแล้วก็
อ่า อ๋อ อ๋อก็ไม่มีแล้วเนาะ
ใช่แล้วก็จะมีพวกงานพื้นยวบของแถวๆเนี้ยตอนแรกก็มียวบเยอะอยู่อันนี้ก็เรียบร้อยเนี่ยค่ะคือแก้แล้วก็จะแน่นแบบนี้เลย
ค่ะ อืม นี่มันจะมีความแน่นขึ้นนะคะ
ใช่แน่นขึ้นเยอะเลย ค่ะในส่วนของที่เหลือก็พวกงานเก็บความเรียบร้อยอะไรพวกนี้ก็เรียบร้อยเนี่ยค่ะพวกสีผิวผนังต่างๆก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ อ่าแล้วอย่างที่เราทิ้งท้ายจาก EP ที่แล้วไว้กับเพื่อนๆนะคะก็คือจะมี defect จุดหนึ่งเนาะที่แบบว่าถ้าไม่แก้เลยเนี่ยไม่ได้เลยใช่ไหมคะมันคือจุดไหนคะพี่สนุก
ใช่ อันนี้ก็จะอยู่ในห้องน้ำเนาะที่เป็นงานหลักเลยอันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูในห้องน้ำกันค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่า
รอบที่แล้วก็จะมีในส่วนของงานห้องน้ำเนาะที่นี่เลยน้ำจะขังอยู่ที่มุมนี้อันนี้ก็เขาแก้ปรับ slope ตัวเนี้ยมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่อันนี้ก็ test เรียบร้อยไม่มีน้ำขังแล้วแล้วก็ตัวของมุมนี้ด้วยอันนี้รอบที่แล้วตัวกระเบื้องเขาจะเป็นตัว C เนาะ ที่มีน้ำขังอยู่มุมนี้แต่ว่าตอนนี้ค่ะเขาก็บะกระเบื้องให้แล้วก็ยกปรับ slope กลับไปอันนี้ก็ไม่มีน้ำขังใช้งานได้ปกติเลย
อ่าค่ะแล้วถ้าเกิดว่าถ้าไม่ได้แก้ไขอะค่ะมันจะเป็นยังไงอะคะ
ก็ปกติถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้แก้ไงค่ะสมมติว่าเราใช้เนาะแล้วก็มีน้ำขังอยู่มุมมันก็มีโอกาสที่จะเกิดพวกตะไคร่หรืออะไรพวกเนี้ยค่ะได้เพราะว่ามันจะมีน้ำขังอยู่ตลอดเลยคือน้ำอ่ะมันไม่
อืม
slope มันไม่มาหาตัว floor drain
อ่าก็แบบอาจจะทำให้เกิดตะไคร่ได้นะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ในส่วนต่อไปจะเป็นตัวฝักบัวค่ะที่รอบที่แล้วจะมีตัวฝักบัวรั่วเนาะน้ำไหลออกมาตลอดเวลาอันนี้เขาก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย
อ่าก็เปลี่ยนเป็นของใหม่เลย
ใช่เปลี่ยนเป็นของใหม่เลยแล้วก็อันนี้ test ให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกติไม่มีรั่วซึม
โอเคค่ะค่ะส่วนต่อไปค่ะ
ค่ะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็ตัวเก็บสีเก็บความเรียบร้อยพวกนี้เรียบร้อยปกติแต่ว่าก็จะมีในส่วนของตัวตู้เนาะ
อืม ที่ว่ามีตำหนิครั้งก่อน
ใช่ครั้งที่แล้วตัวเนี้ยค่ะมีตำหนิอันนี้เขาก็จะเป็นการโป๊เก็บสีให้ตัวนี้
อืม
อาจจะไม่ได้เนียนเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นไม่มีผลกับการใช้งานเป็นในส่วนของความสวยงามถ้าลูกค้าโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีปัญหา
อ่า แต่แบบถ้าแขวนเสื้อผ้าก็ไม่น่าเห็นเนาะ
ใช่ค่ะก็ไม่เห็นไม่มีอะไรอันนี้เขาก็เนียนอยู่ระดับหนึ่งใช่เป็นการเก็บแต่งให้แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนตัวตู้
อืม อ่า
ใช่ค่ะ
โอเคก็ได้อยู่นะคะ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตรวจคอนโดทั้ง2รอบก็เรียกได้ว่าได้ทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆจากพี่สนุกแล้วก็พี่เจเจมากๆเลยนะคะสำหรับใครสนใจตรวจคอนโดเนี่ยก็อย่าลืมนึกถึง Happy Home Inspector นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นคอนเทนต์เรื่องบ้านน่าอยู่เกี่ยวกับอะไรฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง inside2home เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย